ครับผม มื้อนี้ได้เวลาเลิกงานเฮาเนาะ เฮาก็สิเดินลัดทุ่งไปแล้วครับ เปิดป่า ลัดป่าสวนยางไป ลมเย็นไวๆ ครับ เพราะว่าแถวนี้มันติดเขื่อน อยู่ชายเขื่อนเนาะ ลมเย็น โล่งโจ้ง โล่งโจ้ง สิมาเว้าถึงเรื่องนะครับเนาะ เรื่องการปิดค่าการมองเห็น การปิดค่าการมองเห็นก็สิ ที่สำคัญมันก็สิ เว้าง่ายบ่ผิดกฎชุมชนครับ เข้าไปอ่านเบิ่งในกฎชุมชน ว่าแต่เฮาบ่ผิดชุมชน เพิ่นก็นำส่งคือเก่าล่ะครับ บ่ฮู้แต่ว่าสิส่งไปฮอดไส <laughs> คลิปเฮาดีเพิ่นก็มีผู้ติดตาม มีคนเบิ่ง เว้าง่ายๆ เถาะ มีคลิปเฮามีความน่าสนใจ เพิ่นก็เบิ่งเฮา แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปโลดครับ เฮ็ดแนวถนัดไผถนัดมันเนาะ คือผมก็ถ่ายไปสิ ถ่ายเอาเจ้าของ ถ่าย ผมถ่ายโดยมือเดียวครับ มือถือกับมือถือห่างๆ ครับ ถ่ายไป เทื่อได้เบอร์ไปถอนนำเพิ่นเนาะ ชมบรรยากาศยามแลง หลังเลิกงานของเรา ก็ไปเฮ็ดไป คลิปสั้นคลิปยาวเฮาก็ลงไปโลดครับ อย่าไปซีเรียส ซีเรียสมันเรื่องยอดวิวยอดหยัง เฮาขอแต่มีคนเบิ่งครับ หนึ่งคนก็ดีใจเนาะครับเนาะ สำหรับคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ นี่ครับ ธรรมชาติ ริมเขื่อน ริมเขื่อนสิรินธร พามาชมบรรยากาศ เถียงนาน้อยเฮา กระท่อมน้อยคอยนางครับนะ <laughs> ได้เวลาเลิกงานเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ ธรรมชาติ อยู่ชายทะเล คักกว่ารีสอร์ทพุ้นเด้ ตากอากาศพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เย็นสวยๆ ยามมื้อแลง บรรยากาศดีครับ แสงอาจสิบ่ดีจักหน่อย ก็นี่นะครับ ก็เฮ็ดไปโลดครับ ผู้ใดอยากผ่านการสร้างรายได้ เฮาก็บ่ต้องไปปิดครับ เฮาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เฮาก็บ่ต้องไปปิดโหมด เปิดไว้นะครับ แม่นเฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดครับ คือผมนี่ ผมบอกง่ายๆ ผมทำทรงงอนเฟซบุ๊กนะ งอนเพิ่น แบบว่าบ่ลง 2 อาทิตย์ อาทิตย์ต่อมาได้เลย หลังจากพยายามมาโดน ไผอยากลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลก็ลองเบิ่งครับ ผู้ใดเฮ็ดมาโดนๆ คือว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่ได้ตั้งค่า ลองบ่เล่นเบิ่งจัก 2 อาทิตย์ครับ เพิ่นสิส่งมาให้เฮาบ่ เพิ่นสิมาง้อเฮาบ่ เว้าง่ายๆ เถาะ ผมว่าเพิ่นก็อยากให้เฮาเล่นในเฟซบุ๊ก เพิ่นก็อยากให้เฮาสร้างรายได้คือกันครับ เพิ่นก็สิมางอนเอาเฮาเนาะ คือจั่งผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละ ผู้บ่าวผู้สาวงอนกันนี่นะเนาะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ